Oh my gosh. Oh, wow. Awaiting visual confirmation.
เจ้าหน้าที่องค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติของสหรัฐอเมริกาหรือว่านาซาค่ะ ปรบมือแสดงความยินดีหลังได้รับการยืนยันแล้วว่ายานอวกาศดาร์ทพุ่งชนดาวเคราะห์น้อยดิมอร์ฟอสที่อยู่ห่างจากโลก เก้าล้านหกแสน กิโลเมตร ด้วยความเร็ว สองหมื่นสองพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ถือว่าประสบความสำเร็จไปแล้วขั้นหนึ่ง จากเป้าหมายหลักที่ต้องการทดสอบเทคโนโลยีที่จะใช้เพื่อปกป้องโลกจากการพุ่งชนของวัตถุนอกโลก คาดว่าต้องใช้เวลาอีกหลายวันหรือว่าหลายสัปดาห์นะคะ กว่าจะตรวจสอบได้ว่าการพุ่งชนครั้งนี้เบี่ยงวิถีโคจรได้จริงหรือไม่ ยานอวกาศดาร์ทขนาดพอๆกับตู้ขายเครื่องดื่มอัตโนมัติหรือว่าตู้เย็นค่ะ ส่งขึ้นไปสู่ห้วงอวกาศเมื่อพฤศจิกายนปีที่แล้ว เพื่อพุ่งชนดาวเคราะห์น้อยดิมอร์ฟอสที่มีขนาด หนึ่งร้อยหกสิบ เมตร โครงการนี้ใช้งบประมาณ สามร้อยยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่ามากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท องค์การนาซาระบุว่าภารกิจครั้งนี้เป็นเพียงการทดสอบเทคโนโลยี ส่วนดาวเคราะห์น้อยที่ถูกยิงไม่ได้เป็นภัยคุกคามต่อโลกนะคะ แต่สาเหตุที่เลือกดาวเคราะห์น้อยดวงนี้ก็เพราะว่าอยู่ห่างจากโลกและมีขนาดเล็ก จึงรับประกันได้ว่าการทดสอบยิงเพื่อเบี่ยงวิถีจะไม่ทำให้เกิดความเสี่ยงอื่นๆตามมาค่ะ